สวัสดีทุกท่านครับ เราจะมาลองใช้โปรแกรม alogic หาแกน Meridian ในวันนี้กันนะครับ ก็คือวันนี้ก็คือวัน วันพุธที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ จากภาพนี้นะครับเป็นภาพของ ของผังของ Forex ต้นสัปดาห์นะครับ ที่เราหาศูนย์รังสีดวงดาวพฤหัสบดีโครโนสกัน ซึ่งอยู่ที่ราศีกรกฎ ยี่สิบเก้า องศา ห้าสิบเจ็ด ลิปดานะครับแกนเมริเดียนต้นสัปดาห์ก็คือตรงเส้นแบ่ง เรือนชะตาที่ สี่ กับ ห้า นี้จะอยู่ที่ ศูนย์สามจุดศูนย์ห้า น เวลาที่นิวยอร์กนะครับ ตรงเส้นแบ่งระหว่างเรือน ห้า กับเรือน หก นะครับ จะอยู่ที่ ศูนย์สี่จุดห้าเจ็ด นะครับ เส้นแบ่งเรือนชะตาที่ หก กับ เจ็ด จะอยู่ที่ ศูนย์หกจุดสี่แปด นะครับ เส้นแบ่ง เรือนชะตาที่ เจ็ด กับ แปด จะอยู่ที่ ศูนย์แปดจุดสี่เจ็ด นะครับที่เราคุยกันนะครับว่าแกนเมริเดียนตัวนี้เนี่ย เราสามารถใช้ในการสังเกตการเคลื่อนไหวการขึ้นลงการขึ้นการลงของของตลาด Forex ได้ทุกๆนาทีนะครับ ทีนี้เราจะ มาคุยกันว่าแกนเมริเดียนตัวนี้เนี่ยเอ่อ ถ้าเปิดมาต้นสัปดาห์ ศูนย์สามจุดศูนย์ห้า แล้ว ถ้าเป็นวันอังคาร เวลาตรงนี้จะลดไป สี่ นาทีนะครับ ถ้าเป็นวันพุธ ก็จะลดไป สี่ นาทีก็เป็น แปด นาทีนะครับ เท่ากับลดไปวันละ ประมาณ สี่ นาทีนะครับ สี่ นาที ทีนี้เราจะมาหาแกนเมริเดียนของวันนี้คือวันพุธ วันพุธแสดงว่าแกนตรงนี้ ศูนย์สามจุดศูนย์ห้า เนี่ย เอ่อ ก็จะต้องลดไปประมาณ แปด นาทีนะครับ แปด นาที พอเราใช้โปรแกรม alogic กดแล้วเนี่ย หาเส้นตรงนี้นะครับ ที่เวลาลบไป แปด นาทีนะครับ แปด นาทีก็จะต้องเป็น ศูนย์สอง จุดห้าเจ็ด นะครับ ตรงเส้นนี้ก็จะต้องมีหน่วยเดียวกับ ศูนย์รังสีดวงดาวพฤหัสบดีโคโนสณวันนี้เวลานี้นะครับ เพราะว่าตำแหน่งเส้นแบ่งศูนย์รังสีดวงดาว พฤหัสบดีโคโนสตรงนี้ก็จะมีการเคลื่อนตัวทุกๆวันนะครับ อันนี้เป็น ราศีกรกฎ ยี่สิบเก้า องศา ห้าสิบเจ็ด ลิปดาเป็นวันจันทร์นะครับ ถ้าเป็นวันพุธแกนตรงนี้ก็จะ เคลื่อนตัวมานะครับ อาจจะเคลื่อนตัวถอยหลังหรือว่าเดินหน้าก็ได้นะครับ แล้วแต่วิธีการโคจรของดาวพฤหัสบดีนะครับ เราจะมาลองหากันดูนะครับว่าทุกๆแกนตัวนี้เนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไป แปด นาทีนะครับ แปด นาทีนะครับ เราจะเข้าสู่การใช้โปรแกรม alogic กันเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นนิวยอร์กนะครับ นิวยอร์ก ศูนย์เจ็ด ก็วันที่ เจ็ด มกราคม สองพันสิบห้า นะครับ เวลานี้เป็น ศูนย์ ศูนย์สี่จุดสี่เก้า นะครับ ตะกี้เราคุยกันว่าเราคุยกันว่าเราจะหาแกนตรงนี้นะครับแกนตรงนี้ก็คือ ก็คือเส้นแบ่งเรือนจันทราที่สี่กับห้านะครับ ศูนย์สามจุด ศูนย์ห้า ถ้าลบไปแปดนาทีแปดนาทีก็จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์สองจุดห้าเจ็ด นะครับดูว่าเส้นตรงนี้เนี่ย จะมีหน่วยเดียวกับศูนย์รังสีดวงดาวพฤหัสบดีโครโนสณวันนี้หรือเปล่านะครับ เราก็ไปวันที่เจ็ดเลยนะครับแล้วตรงนี้ก็เริ่มเป็น ศูนย์สอง นะครับ ศูนย์สองจุดห้าเจ็ด นะครับ ศูนย์สองจุดห้าเจ็ด ผมได้มาแล้วครับ เมอริเดียนอยู่ที่ยี่สิบเก้าองศา ราศีสิงห์สี่สิบหกลิปดานะครับเราจะต้องไปตรวจเช็คว่าณ วันที่เจ็ดมกราคมสองพันสิบห้าเวลา ศูนย์สองจุดห้าเจ็ด นี้ ศูนย์รังสีดวงดาวพฤหัสบดีโครโนส อยู่ที่ตำแหน่งเท่าไหร่นะครับ เราก็เข้าไปหาศูนย์รังสีดวงดาวกันเลยนะครับโดยเลื่อนมาที่ Listen นะครับแล้วลงมาที่ Formel Rechner นะครับแล้วก็พิมพ์ เจ ยู ที สแลช เค อาร์ ที นะครับ Enter ไปทีหนึ่งมาอยู่ตรงนี้ครับ Enter อีกทีหนึ่งหน่วยจะขึ้นมานะครับ หน่วยขึ้นมาแล้วนะครับเป็น หนึ่งร้อยสิบเก้า สี่สิบเก้า นะครับ หนึ่งร้อยสิบเก้า สี่สิบเก้า คืออะไรนะครับ ก็คือ alogic เขาจะบอกว่าหนึ่งร้อยสิบเก้าก็คือนับจากจุดตั้งต้นราศีเมษนะครับนำมาสามสิบองศา หกสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบอยู่นี่นะครับแต่ศูนย์รังสีดวงดาวพฤหัสบดีโครโนสเขาอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเก้า สี่สิบเก้าก็คือจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือหนึ่งร้อยสิบเก้า หนึ่งร้อยสิบเก้า สี่สิบเก้าลิปดาก็แปลงออกมาแล้วก็จะเป็น ราศีกรกฎ ยี่สิบเก้าองศา สี่สิบเก้าลิปดานะครับก็แปลงเลยนะครับเป็น ยี่สิบเก้าองศาราศีกรกฎ นี่ครับเขียนออกมาแล้วครับ ราศีกรกฎยี่สิบเก้าองศาสี่สิบเก้าลิปดาครับ ก็จะมีหน่วยเดียวกับเมอริเดียนที่เมื่อกี้เราหากันเลยนะครับว่าจะอยู่ที่เวลา เราย้อนกลับไปดูอีกทีนะครับณเวลา ศูนย์สองจุดห้าเจ็ด นะครับว่าเมอริเดียนอยู่ที่ยี่สิบเก้า สี่สิบเก้าหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นยี่สิบเก้า สี่สิบหกนะครับ error กันสามลิปดาไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าการทำงานของเมอริเดียนเนี่ยเออถ้าเราเปลี่ยนแปลงไปอีกหนึ่งนาทีมันจะเพิ่มไปสิบห้าลิป สิบห้าลิปดาเลยนะครับ